มาดูอัปเดตนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผม มาดูอาการเจ้าโซดานะครับผม พิการขาหน้านะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ขาหน้านะครับผม งอตั้งแต่คลอดเลยนะครับผม ก็ แต่ตั้งแต่คลอดมาทีแรกก็ขาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม งอตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับผม โซดา โอ้ยนอ โซดา โซดา ไหนดูกล้องหน่อย เร็ว ดูกล้องหน่อย ไหนดูกล้องหน่อยโซดา แมว แมว โซดา นี่ ขาตัวสีดำ ตัวสีดำมี ตรงข้อเท้าเป็นสีขาวหมดเลยนะครับผม ตัวสีดำดำทั้งตัวนะครับผม แต่ว่าตรงขา มี สีขาวสวยดีนะ กับตรง ตรงตรงตรง อ๋อ ตรงใต้ท้องนะครับผม ขอดูหน่อย อ๋อ ใต้ท้องยังเป็นสีขาว ใต้ท้องยังเป็นสีขาวนะครับผม กับ กับขาทั้งสี่ ขาเลยนะ โอ้ เจ้าเสือดูหน้าหน่อย อ๋อ ตัวนี้ก็เป็น ครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ